นิกกับพิมแทร็กสาม ใต้เก้าอี้ยาวที่บ้านบนเขาซูลิกส์แบล็ก นิกที่รัก แกช่างเป็นหมาที่โชคดีแท้ๆ ได้กินเนื้อสดทีละตั้งกิโล ฉันน่ะไม่เคยได้ง่ำเลย บัดนี้ฉันจะเล่าให้ฟังถึงบ้านที่ฉันอยู่ให้แกได้รู้อะไรๆเกี่ยวกับฉันบ้าง ในบ้านที่ฉันอยู่เป็นตึกสามชั้น ไม่นับชั้นใต้ถุนที่ใช้เก็บของ ชั้นหนึ่งหนึ่งเป็นโวนุง สี่โวนุง ขยายความ โวนุงอย่างเดียวกับที่เมืองอังกฤษเรียกว่าแฟลต หรือที่อเมริกาเรียกอพาร์ตเมนต์ โวนุงหนึ่งอยู่ได้หนึ่งครอบครัว ฉันอยู่โวนุงชั้นกลางทางด้านซ้ายสุด ในโวนุงที่ฉันอยู่มีมนุษย์ตั้งสี่คน คือนายผู้หญิง นายผู้ชาย เด็กหญิงเล็กๆ อายุเท่ากันกับฉัน คือเกือบสองขวบ แต่โง่ พูดอะไรหรือเล่นอะไรไม่เป็นเลย และคนใช้ผู้หญิงซึ่งไม่ได้ค้างอยู่ในโวนุงมาแต่ตอนกลางวัน วันละชั่วโมง สองชั่วโมง วันอาทิตย์ไม่มา มนุษย์สามคนแรกเป็นคนผิวสีน้ำตาลอ่อน คนใช้เป็นคนผิวขาว ฉันเห็นว่าคนผิวสีน้ำตาลสวยกว่าคนผิวขาว คนผิวขาวโดยมากเนื้อหยาบ ตัวใหญ่ เทอะทะอย่างไรพิกล โดยเฉพาะคนใช้ของเราที่ชื่อแบต้า แกเห็นหรือยังนิก ว่าแกสบายกว่าฉันมาก แกมีนายเพียงคนเดียว ฉันมีตั้งสาม ไม่นับเด็ก ฉันต้องสอนกันแย่ทีเดียว ทุกคนนึกว่าเขาเป็นเจ้าของฉัน แต่เขาพากันเข้าใจผิด ฉันเป็นเจ้าของมนุษย์ทั้งสามต่างหาก ทั้งสามคนอิจฉาซึ่งกันและกันเกี่ยวกับฉัน เวลา เวลานายผู้หญิงพาฉันไปเดินเล่น นายผู้ชายมักจะถามว่า จะไปไหนนะคุณมน ไม่ห่วงยายหนูหรืออย่างไร นายผู้หญิงมักทำหน้าไม่พอใจ ยายหนูนอนหลับค่ะ แกนอนตอนนี้ราวสองชั่วโมง แล้วก็ฝากแบต้าไว้แล้ว คุณใหญ่ไม่ต้องห่วงแกดอกค่ะ มนไม่เคยทิ้งแกไว้คนเดียวสักที ถ้ามนไม่อยู่แบต้าก็อยู่ และหนนี้ มนเป็นต้องพาพิมพ์กลับมาบ้านก่อนยายหนูตื่นแน่ๆทีเดียว เสียงนายผู้ชายบ่นพึมพำว่ากระไรฉันฟังไม่ถนัด เพราะนายผู้หญิงเอาสายจูงสวมที่ปลอกคอฉันแล้วพาเดินลิ่วออกจากห้องลงบันไดไปแล้ว ส่วนนายผู้หญิงเองก็มีอิจฉาคนใช้ เช่นเวลาคนใช้ถือจานเนื้อ มีฉันวิ่งตามจะออกไปข้างนอก นายผู้หญิงก็ว่า อย่าให้เนื้อมันมากนักเลยแบต้า พิมพ์ชักจะอ้วนเกินไปแล้ว วันนั้นท่านให้เนื้อที่เหลือจากจานท่านชิ้นตั้งใหญ่ นอกเวลาเสียด้วย พิมพ์จะไม่อ้วนอย่างไรได้ คนใช้เถียงทันที นายผู้ชายจึงตัดบทว่า พิมพ์ไม่อ้วนเกินไปดอก มันแลดูอ้วนก็เพราะขนของมันยาวต่างหาก คุณมนต้องพามันไปตัดเสียทีสิจ๊ะ แล้วเขาก็เอื้อมมือมาดึงขนฉันอย่างแรง นายผู้ชายดูรักฉันน้อยกว่านายผู้หญิงทั้งสองคนที่อยู่ในโวนุง ฉันรู้สึกว่าเขาอิจฉาที่นายผู้หญิงเอาใจต่อฉันมากเกินไป แต่บางเวลาเขาก็ดีต่อฉันพอใช้ เช่นครั้งหนึ่ง เขาพาฉันไปนั่งเรือใบเล่นกับเขาในทะเลสาบ เขาซื้อไส้กรอกกับขนมปังก้อนยาวไปกินในเรือ เขาอุตส่าห์แบ่งให้ฉันกินด้วย เขาดื่มเบียร์แล้วก็เทใส่ฝากระป๋องให้ฉัน ฉันเลียไปหน่อยนึง แต่ไม่ชอบ เขาก็หัวเราะ ผลักฉันเกือบตกน้ำ เทเบียร์ในฝากระป๋องนั่นรดตัวฉัน แล้วก็ก้มลงตักน้ำในทะเลสาบให้ฉันกินแทน อันตัวฉันเนี่ยเป็นหมาพุดเดิ้ลขนาดกลาง แกคงรู้แล้วว่าหมาพุดเดิ้ลทั้งหลายมีห้าชนิด คือ ขนาดใหญ่ ขนาดย่อม ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ขนาดจิ๋ว หรือขนาดตุ๊กตา แต่จะเป็นหมาพุดเดิ้ลหรือหมาอะไรก็ตาม ฉันว่าฉันนี่น่ะมีความรู้กว่าหมาในเมืองนี้ทั้งหมด ถูกแล้ว ฉันพูดได้เพียงภาษาเดียวคือภาษาหมา แต่ฉันเข้าใจภาษามนุษย์ตั้งสองสามภาษา คือภาษาไทยที่นายผู้หญิงและนายผู้ชายพูดกับฉัน แล้วก็ภาษาพื้นเมืองของที่นี่ คือภาษาสวิสเยอรมัน และภาษาเยอรมันเฉยๆ แกละนิกเข้าใจภาษามนุษย์หลายภาษาอย่างฉันหรือไม่ จงเล่าสู่กันฟังบ้าง ทีนี้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องตัดขนอีกสักหน่อย แกเป็นหมาบ็อกเซอร์ขนเกรียนนี่นิก แกก็คงไม่มีเรื่องวุ่นวายทรมานจิตใจและร่างกายเหมือนอย่างฉัน ขนของแกคงจะไม่ต้องทำอะไรมาก นอกจากถูกแปรงบ้างเวลาอาบน้ำ การแปรงขนออกจะจั๊กจี้ แต่การอาบน้ำให้หมัดกัดสิ การอาบน้ำเนี่ยร้ายกาจมาก ทั้งๆที่คนอาบน้ำก็พยายามระวังไม่ให้ฟองสบู่เข้าจมูกฉัน แต่ฉันก็ไม่สบายเลย หนาวจนคางสั่นตัวสั่นทุกครั้ง พอเสร็จแล้วเรารู้สึกสะอาดเกินไป กลิ่นก็เหม็นไม่เป็นตัวเราอยู่นาน การถูกตัดขนนี่ร้ายกาจนัก นายผู้หญิงพาฉันเข้าไปในร้านในเมือง แล้วทิ้งให้ฉันอยู่ที่นั่น พอนายผู้หญิงรับตัวไป ผู้ชายหัวเถิกในร้านก็เอาแปรงมาแปรงฉัน แล้วก็หวี แล้วก็ดึงขน แล้วก็เอากรรไกรมาตัด แล้วยังแถมเอาอะไรมาใส่ที่ตัวฉันดังจิ๊ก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  ฉันมักดิ้นเต็มที่ไม่ยอมให้เขารังแกฉันง่ายๆดอก เขาเลยต้องเรียกกันออกมาช่วยกันจับฉันตั้งสามคน ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กทั้งผู้ชายอีกคนหนึ่ง ฉันโดนเขาจับหัวไว้แน่นจนกระดิกไม่ไหว ปากก็ถูกจับไว้ให้หุบสนิท จนหายใจแทบไม่ออก ขาหน้าก็ถูกรวบ ขาหลังก็ถูกเขากดตัวให้ฉันนั่ง ให้นอน ให้หมอบ ให้ตะแคง ให้หงายท้องสารพัด หวังว่าในเมืองไทยของแกคงไม่มีร้านอะไรที่ทำบ้าๆ แก่หมาอย่างนี้เป็นแน่ เขาตัดขนฉันจนมองดูเป็นผมจุก แล้วก็ตัดขนที่หน้า ที่หู ที่ตัว ส่วนหนวดของฉันเขาปล่อยไว้รุงรัง อย่างดีก็เลยไม่เข้ารูป ฉันน่ะอยากให้เขาตัดหนวดให้เกรียนอย่างเดียวเท่านั้น เขากลับไม่ตัด เพราะเจ้าหนวดของฉันเนี่ยมันร้ายนัก มันฟ้องเก่ง ฉันขโมยกินแยมหรืออะไรอร่อยๆทีไรเป็นถูกจับได้ทุกที หางของฉันเขาก็ตัดขน บางคราวเขาตัดให้เรียบเลย ไม่ฟูตอนปลาย นายผู้หญิงเรียกหางแบบนี้ว่าปอมปอม แต่เขาไม่ชอบ แก้เสียใหม่ให้หายฟู เท้าของฉันก็ถูกตัดขน ส่วนที่ขาไม่ยักถูก เก็บให้ฟูฟูยาวๆอย่างนั้น แต่เรื่องขาเนี่ยที่ร้ายที่สุด เพราะถึงแม้ว่าไม่โดนตัดขน นอกจากขลิบเล็กน้อยให้เข้ารูป แต่ก็โดนนายผู้หญิงแปรงและหวีแทบทุกวัน แต่ละครั้งปวดแสบปวดร้อนไปทั้งขา แกก็น่าจะรู้ว่าขนที่ขาของฉันมันเป็นสังกะตังเพียงไร นี่แหละฉันถึงเกลียดการถูกตัดขนนักทีเดียว พอใครเอ่ยถึงตัดขนไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ตาม ภาษาเยอรมัน หรือสวิสเยอรมันก็ตาม ฉันเป็นหางจุกตูดวิ่งหนีอ้าวทันที แต่ถึงฉันหนีไปซ่อนก็ไม่มีประโยชน์อันใด เขาหาฉันพบจนได้ และนายผู้หญิงก็พาฉันไปร้านแฮเปเตอร์สัตวแพทย์ พอนายผู้หญิงรับตัวไปจากร้าน ฉันก็ระเห็จขึ้นไปอยู่บนโต๊ะแฮเปเตอร์ เขาจัดการกับฉันตามลำพัง เพราะฉันเลิกดิ้นแล้ว เพราะเห็นว่าการดิ้นยิ่งทรมานไปเปล่าๆ ฉันได้ส่งรูปของฉันเวลาแฮเปเตอร์ตัดขนมาให้แกดูหนึ่งรูป เป็นรูปวาดจากความจริง คนวาดชื่อแฮบาบก รู้จักกับนายผู้หญิง ครั้งหนึ่งเพื่อต่อต้านการถูกตัดขน ฉันหนีลอดรั้วไปซ่อนอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แต่ช่างเคราะห์ร้ายแท้ๆ เจ้าหมาของบ้านนั้นชื่อเจ้าไฮนี่ ศัตรูของฉันจับได้ ตัวของมันโตกว่าฉัน สักสองเท่า มันจิกขนฉันที่กลางหลังได้ก็ดึงเสียจนหนังแทบถลอก เจ็บกว่าตอนถูกตัดขนที่ร้านสักร้อยเท่า ฉันโมโหขึ้นมาเต็มแก่ ก็เตรียมสู้ตาย หันมางับขามันไว้เต็มเหนียว ตัวของฉันเล็ก งับได้เพียงขามันเท่านั้นเอง ไอ้เจ้าศัตรูตกใจร้องเอ๋ง ปล่อยตัวฉันทันที ทั้งสะบัดทั้งดิ้นให้หลุดจากฉัน แต่ก็ไม่หลุด เพราะฉันหลับหูหลับตางับขามันไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย ไอ้ยักษ์ใหญ่สิ้นคิดเจ็บปวดเต็มทน ได้แต่ร้องครวญคราง นายของมันรีบออกมาช่วยพร้อมทั้งแช่งด่าพึมไปหมด ด่าฉันที่บังอาจเข้ามากัดหมาของเขาถึงในบ้าน และด่าไอ้เจ้าไฮนี่ที่ตัวใหญ่เสียเปล่า แกกัดแพ้หมาตัวเล็กๆอย่างฉัน นายผู้ชายของฉันก็ต้องข้ามรั้วมาช่วยฉัน เขาต้องขอโทษเจ้าของไฮนี่เพราะฉันผิดที่เข้าไปกัดมันในที่ของเขา เจ้าของไฮนี่พูดตอบอย่างกิริยาดีว่าไม่เป็นไรมิได้ แล้วเขาทั้งสองก็จับมือกัน ฉันดมกลิ่นก็รู้ทันทีว่าคนทั้งสองโกรธแทบจะฆ่ากัน แต่มนุษย์นี่ประหลาด ช่างไม่มีอะไรตรงกับใจอย่างพวกเราเลย อยู่ๆก็จับมือกัน ยิ้มแล้วก็โค้งตัวเข้าหากันทั้งๆที่อยากจะฆ่ากัน ตกลงเป็นอันว่าฉันเลยยังไม่ได้ถูกส่งไปตัดขน เพราะฉันถูกกัดมีแผลกลางหลังสองเขี้ยว เลือดไหลแดง แต่เจ้าไฮนี่ยักษ์ใหญ่เดินกระเพกไปทั้งเดือน นายผู้ชายบอกนายผู้หญิงว่าฉันคงไปกัดถูกเส้นอะไรของมันเข้า ตั้งแต่วันนั้นเจ้าไฮนี่เห็นฉันทีไรแกล้งทำเป็นไม่เห็นทุกที ฉันว่าแกโชคดีมาก ที่ได้มีโอกาสหนีอ้อมภูเขาไปเที่ยวไกลๆ อย่างฉันเพียงแค่ลงไปแค่ใต้ถุนเพื่อจะจับหนูสักหน่อยก็ถูกเรียกตัวแล้ว ที่ห้องใต้ถุนเนี่ย คนที่อยู่ในโวนุงต่างๆในบ้านใช้เก็บเหล้าองุ่น และเก็บอะไรต่างๆที่ไม่ได้ใช้บ่อย เวลาหน้าหนาวเขามักเก็บผลไม้ เช่นแอปเปิลเป็นต้น บางทีก็แขวนหมูแฮมไว้ทั้งขา เจ้าหนูต่างๆชอบห้องนี้นัก บางทีก็มาวิ่งเล่นเสียงเกลียวกราวไม่เกรงใจฉัน ครั้งหนึ่ง ฉันเข้าไปตะครุบมันได้ตัวหนึ่ง ตรงที่ที่มนุษย์แก่ที่อยู่ชั้นล่างเก็บของ ฉันจึงคาบมันออกมาที่จากห้องใต้ถุน ขึ้นบันไดไปชั้นบน เผอิญเหลือบไปเห็นประตูห้องของมนุษย์ผู้หญิงแก่ผู้นั้นแง้มอยู่ ฉันก็เลยเข้าไปในโวนุง หมายจะเอาเจ้าหนูที่จับได้ ซึ่งกำลังจะกินของของแกไปให้แกดู แกเห็นฉันเข้าไป ก็ส่งเสียงร้องกรีดลั่นบ้าน จนฉันจนฉันตกใจอ้าปากค้าง เจ้าหนูเลยหลุดจากปากฉัน วิ่งเล่นรอบๆห้อง ยายแก่กระโดดขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ ถลกกระโปรงขึ้น มาถึงหัวเข่าแล้วก็ร้องกรีดกรีดต่อไป ฉันเห็นแปลกดี เพราะตามธรรมดาเคยเห็นแกถือไม้เท้าเดินงอกแงก เหมือนเดินไม่ไหว วันนี้อยู่ดีๆ กลับกระโดดขึ้นเก้าอี้เต้นเร่าๆอยู่บนเก้าอี้ แล้วยังแถมร้อง ฉันก็เลยยืนเอียงคอมองแกเพลินอยู่ ทันใดนั้นมนุษย์ผู้หญิงอื่นๆที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงแก ร้องเหมือนนกหวีดเช่นนั้น ต่างก็วิ่งกรูกันมาที่โวนุง ยายแก่เป็นแถวๆ แต่แล้วก็เผ่นขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ ร้องเสียงนกหวีดไปตามๆกันทุกคน คนหนึ่งถึงกับขึ้นไปยืนบนโต๊ะกลางห้อง พลางเต้นเหยงๆ เจ้าหนูนั่นได้ยินเสียงกรีดกราดดังก้องจนกระจกหน้าต่างสั่นเช่นนั้นก็ยิ่งตกใจ วิ่งเร็วขึ้น พยายามหาทางออกไปจากห้อง วิ่งลอดเก้าอี้นั้นผ่านเก้าอี้นี้ ซึ่งมีผู้หญิงที่ส่งเสียงวีดวีดเต้นอยู่ทุกเก้าอี้ ผ่านโต๊ะ แต่ไม่กล้าผ่านประตูเพราะฉันยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ในที่สุดมันก็เหนื่อยเต็มทน วิ่งต่อไปเกือบไม่ไหวแล้ว ตาเหลือกหอบแฮกๆอยู่ไม่ห่างจากฉันนัก ฉันก็เลยตรงไปคาบมันมาเสีย ก่อนที่จะออกจากห้อง ฉันหันไปเห็นผู้หญิงสองสามคนรวมทั้งยายแก่ของบ้าน ลงนั่งคอพับไม่กระดุกกระดิก คนอื่นๆที่คอไม่พับวิ่งมาประคองอีกคนหนึ่ง วิ่งไปโทรศัพท์ เรียกหมอ นายผู้หญิงเล่าให้นายผู้ชายฟังภายหลังว่ามนุษย์ผู้หญิงเหล่านั้นเป็นลม ฉันนึกว่าลมแปลว่าอะไรที่พัดแล้วทำให้ต้นไม้ใบไม้ไหวทำให้น้ำในทะเลสาบเป็นคลื่น หรือที่พัดเวลาหน้าหนาวแล้วเย็นเยือกผ่านขนฟูของฉันเข้าไปในกระดูกทำให้สั่นสะท้าน นี่อยู่ๆมนุษย์ผู้หญิงนั่งคอพับไม่กระดุกกระดิกกลับถูกหาว่าเป็นลม ฉันไม่เห็นมันคล้ายกันที่ตรงไหน แต่นั่นแหละ มนุษย์ชอบคิดอะไรพูดอะไรที่พวกเขาเข้าใจไม่ได้บ่อยๆ ตั้งแต่วันนั้น ฉันจะลงไปใต้ถุนทีไรเป็นถูกเรียกกลับมาทุกที นายผู้หญิงบอกว่าลงไปหนเดียวครั้งนั้นก็เกิดเหตุใหญ่พอแล้ว ดีไม่ดี นายผู้หญิงจะถูกตำรวจจับไปขังกรง ถ้าปล่อยให้ฉันลงไปใต้ถุนอีก แต่เด็กหญิงหรือยายหนูนอนหลับ แบต้ายังทำงานอยู่ในโวนุง นายผู้หญิงมักถือโอกาสพาฉันออกไปเดินเล่นแทน บางทีก็ไปซื้อของ และสอนให้ฉันคาบตะกร้า ถ้าซื้อของที่ไม่หนักหนาเกินไปนัก เช่นขนมปัง นายผู้หญิงก็จะให้ฉันคาบตะกร้า วิ่งไปล่วงหน้า นำตะกร้าไปวางไว้หน้าประตูโวนุงของเรา วันหนึ่ง นายผู้หญิงซื้อไส้กรอกกับขนมปังใส่ลงไปในตะกร้า ให้ฉันคาบไปวางหน้าห้อง ฉันก็คาบวิ่งนำหน้าไปบ้านก่อน แต่กลิ่นไส้กรอกในห่อหอมหวนยวนจมูก น้ำลายของฉันเลยไหลจากหูตะกร้าเปื้อนห่อขนมปัง ห่อไส้กรอก โดยที่ฉันไม่ได้แกล้งจนนิดเดียว พอถึงหน้าประตูโวนุงของเรา ฉันก็วางตะกร้าลงที่พื้น กลิ่นไส้กรอกในห่อยั่วจมูกฉันเหลือทน นายผู้หญิงก็ยังมาไม่ถึงสักที ฉันมองไปรอบๆไม่เห็นมนุษย์สักคนเดียว อดรนทนไม่ไหวจึงคาบห่อไส้กรอกออกจากตะกร้า ใช้ฟันอีกฉีกกระดาษออก เห็นไส้กรอกอันเท่าๆกันผูกติดกันเป็นแถวยาว ก็กองไว้ที่พื้นแล้วดมดู ไม่ได้ตั้งใจจะกินเลย ให้หมัดกัดสิ พอดีนายผู้หญิงขึ้นลิฟต์มาถึง ก็ร้องเอตโล แล้วยังแถมตีฉันทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้กัดกินไส้กรอกเข้าไปสักอันเดียว ถ้าฉันจะกินแล้วก็ นิกเอ้ย สิบอันผูกเรียงกันเป็นแถวนั่นน่ะหมดไปเสียก่อนนายผู้หญิงขึ้นมาถึงแล้วล่ะ มีอย่างที่ไหน ตีฉันทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้ทำผิด ถ้ารู้อย่างเนี้ยกินเสียก็จะดีดอก ไหนๆก็ถูกตีแล้ว ค่อยยุติธรรมหน่อย อย่างน้อยก็ได้กินอิ่มท้องและได้กินของที่ชอบ นายผู้ชายไม่เคยพาฉันไปเดินเล่น หรือเลี้ยงเอาใจใส่ฉัน อย่างนายผู้หญิงเลย เขาไม่มีเวลาเพราะเขาต้องไปทำงานที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้าจนเกือบค่ำทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ เขาเป็นหมอ ต้องทำงานหนักมาก วันอาทิตย์เขาจึงตื่นสาย หรือถ้าเป็นหน้าร้อน เขาก็มักไปพักผ่อนคนเดียว คือไปแล่นเรือใบในทะเลสาบ ฉันยังเคยได้ไปกับเขาครั้งหนึ่ง ดังกล่าวมาเล่า ดังที่ได้เล่ามาแล้ว ฉันไม่มีโอกาสได้วิ่งไปหานายผู้หญิงอย่าง ฉันไม่มีโอกาสได้วิ่งไปหาผู้หญิงอย่างนายเลยนิก ในเมืองไทย หมามีเสรีภาพประชาธิปไตย เป็นอิสระสนุกสบาย กว่าหมาในยุโรปมากนัก เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปเมืองไทยสักทีก็ไม่รู้ ฉันน่ะ กว่าจะได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงสักครั้ง ก็ต่อเมื่อนายผู้หญิงพาฉันไปทิ้งไว้ที่ร้านขายของแฮเปเตอร์นั่นแหละ ผู้หญิงที่ฉันได้พบที่นั่นมักเป็นหมาพุดเดิ้ลขนาดเดียวกับฉัน สีดำขนหยิก มีอะไรที่นายผู้หญิงตื่นเต้นนัก เรียกว่าเพดดีกรี ซึ่งไม่มีความหมายสำหรับฉัน อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงที่ฉันพบที่ร้านแฮร์เปเตอร์ มันมีเพดดีกรียืดยาววิเศษวิโสไม่แพ้ฉัน แล้วยังแถมหน้าตาเหมือนฉันดิกเข้าไปอีก ผู้ชายใดเล่าในโลก ที่จะรักผู้หญิงหน้าตาเหมือนตัวเราไม่มีผิดได้ โรแมนต์มันหายไปหมด นายผู้หญิงต้องพาฉันกลับบ้านด้วยความผิดหวังนิกเอ้ย ถ้าฉันได้พบผู้หญิงหอมๆ อย่างนางแดนของแก หรือผู้หญิงสีขาวขาสั้น สีเหลืองสีน้ำตาลบ้างก็จะดีดอก ไอ้ชนิดหน้าตาเหมือนฉันไม่ผิด ชั่วแต่ผูกโบสีแดงไว้ที่ผมจุก แสดงว่าเป็นหมาผู้หญิงนั่น ฉันกลืนไม่ลงจริงๆ แกเห็นใจฉันบ้างไหม กว่าแกจะได้รับจดหมายฉบับนี้ แกคงได้ออกจากโรงรถวิ่งเล่นเป็นอิสระ มีเสรีประชาธิปไตยแล้ว ฉันอิจฉาแกเหลือเกิน ถ้าฉันไม่รักไม่เป็นห่วงนายผู้หญิงของฉัน ฉันคงหนีออกจากบ้านไปเสียนานแล้ว ที่บนเขาซูริกแบล็กนี่ มีต้นสนที่น่าดูมาก เวลาฤดูใบไม้ผลิ มีดอกไม้ที่ขึ้นเป็นกลุ่มหนา ปล่อยให้เกสรของมันติดตามขนของฉัน มีเสียอยู่อย่างเดียว การกระทำเช่นนั้น เวลากลับไปบ้าน โดนนายผู้หญิงแปรงขนแทบแย่จนแสบไปทั้งตัว ในป่าบนเขาเล็กลูกนี้ นอกจากมีต้นไม้สวย ดอกไม้ป่าทิวทัศน์งดงามตามที่นายผู้หญิงว่า ยังมีกระต่ายป่าและกวางอีกด้วย ฉันไม่สู้ชอบกวางนัก แต่ฉันอยากวิ่งไล่กระต่ายป่าใจจะขาด แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะที่นี่มีกฎหมายว่าหมาที่ขึ้นมาบนเขานี่จะต้องมีเจ้าของจูงตลอดเวลา มิฉะนั้นจะถูกปรับอย่างหนัก นายผู้หญิงกลัวนักหนาเรื่องถูกปรับ เพราะนายผู้หญิงบอกว่าไม่ค่อยมีเงิน ภาษามนุษย์เรียกว่าจน ถ้าฉันมาเที่ยวบนเขานี่ได้โดยไม่ถูกจูงแล้ว ฉันคงจะไล่จับกระต่ายป่าสักตัวได้แน่ๆทีเดียว เพราะขาของมันสั้นกว่าฉัน ฉันน่ะเป็นหมาตีนหนึ่งทีเดียว เรื่องจับสัตว์ที่เล็กกว่าแล้วก็ ได้ยินว่ารสชาติของกระต่ายป่าสดๆนี่อร่อยนักแฮ ฉันน่ะเคยกินแต่ที่สุกแล้ว แถวป่าในเมืองไทยนี้ที่แกอยู่ มีกระต่ายป่าบ้างไหมนิก นายผู้หญิงกล่าวว่า มีลิงค่างและชะนีมาก รสของมันเป็นอย่างไร ฉันน่ะรู้จักแต่ลิง ค่างและชะนีเป็นอย่างไรไม่รู้จัก แล้วลิงที่ฉันเคยเห็นก็อยู่ในกรง ไม่ได้อยู่ในป่า ฉันรู้จักกลิ่นของมันดีพอ แน่ เสียงแบต้าเรียกฉันอยู่ข้างนอก ฉันต้องลาก่อนละแน่นิก ถึงเวลาอาหารมื้อสำคัญของฉันแล้ว ขอได้รับการกระดิกหางจากเพื่อนของแกผู้อยู่ไกล พิมพ์ ปร ฉันส่งรูปของฉันไปให้แกดูต่างหน้าแล้ว เมื่อไหร่แกจะส่งรูปของแกมาบ้างเล่า